สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนซื้อ iPad ในราคานักศึกษานะคะ หรือว่าเป็นราคาเพื่อการศึกษาค่ะ ที่จะแถมตัว AirPods ใน โปร Back to School ของเราปีนี้เลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยววิธีสั่งซื้อจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเพื่อนๆสามารถ search ได้หลายแบบเลยนะคะ อันนี้บิมจะกด iPad เพื่อการศึกษา กดไปเลยนะคะ เราก็จะมาเจอกันที่เว็บเว็บแรกตรงนี้เลยนะ เราก็กดไปเลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะ ให้เพื่อนๆกดไปที่ดูเพิ่มเติมตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโปรที่เราจะสามารถรับ AirPods ได้นะ กดดูเพิ่มเติมตรงนี้เลย นี่ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะคะ
ให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปเลย อันนี้ใครอยากซื้อ MacBook Air นะคะ ก็กดกดไปที่ตรงนี้ได้เลยเนาะ อันนี้เราก็เลื่อนมาหา iPad Air กันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Mac เนาะ นี่ก็จะเจอ iPad Pro ก่อน ใครอยากซื้อก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะ
ทางเราขออนุญาตซื้อ iPad Air นะคะ นี่เราก็จะเจอ iPad Air หน้าตาประมาณนี้นะคะ จะมันจะเขียนว่าเลือกซื้อ iPad Air เราก็กดลงไปเลย iPad Air อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาเลือกว่าเราจะซื้อสีอะไรนะคะ บีมขอเลือกเป็น Sky Blue ละกัน เพื่อนๆสามารถเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะ แล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยจะมี
หกสิบสี่ จิกกับ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท และ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาทเนาะ
บีมก็จะเลือก
การเชื่อมต่อนะคะ จะเป็นแบบ Wi-Fi อย่างเดียวเลยเนาะ กับ Wi-Fi บวก Cellular
แต่ว่าบีมขอเลือกเป็น Wi-Fi นี่ค่ะ ต่อไปนะก็จะเป็นการใส่ความเป็นคุณบนอุปกรณ์คืออะไรนะคะ คือเราสามารถสลัก iPad เราได้ฟรีๆเลย นี่ค่ะ ใครไม่สลักก็กดตรงนี้นะ ถ้าสลักก็กดลงไปตรงนี้เลยจ้ะ เราจะสามารถเพิ่มอะไรก็ได้เนาะ เราก็มาดูรูปเราก็จะได้แบบนี้ ถ้าเราโอเคแล้วนะ เราก็มากดบันทึกด้านล่างตรงนี้จ้ะ บันทึก โอเค ตอนนี้คือเราก็สลักเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเช็คว่าตรงนี้เราถูกต้องไหม สำหรับใครที่ต้องการซื้อ Apple Pencil นะคะ ก็กดเพิ่ม Apple Pencil ตรงนี้ได้เลย กดไปนะจ๊ะ Apple Pencil ของเราเนี่ยนะคะ ก็สามารถสลักได้เช่นกันค่ะ ให้กดใส่ความเป็นคุณได้ฟรี กดเลย นี่ นี่ แล้วก็สู้ๆ แล้วก็หัวใจแบบนี้ให้เราตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย โอเค ถ้าใครอยากเพิ่มคีย์บอร์ดนะคะ ก็กดเพิ่มคีย์บอร์ดตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าบีมขออนุญาตไม่เพิ่มนะจ๊ะ
ต่อไปก็จะเป็น Apple Care นะคะ ก็คือเหมือนเป็นประกันให้กับ iPad เรานั่นเอง แต่ว่าบีไม่เพิ่มเนาะ ตอนนี้ราคาของเราก็จะสิริรวม สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันเนี้ยเราสามารถผ่อน iPad ได้นะคะทุกคน ก็จะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม เดือน ก็จะประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทจุดสามสาม สตางค์นะคะ อันนี้จะกดให้สำหรับคนที่สนใจที่จะผ่อนนะคะ ธนาคารที่ให้บริการนะคะ คือเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ทุกธนาคารนะคะ จะผ่อนได้แค่ สาม เดือนเท่านั้น ดอกเบี้ยก็ช่องนี้เลยเนาะ โอเค โอเค แล้วก็จะมีรายละเอียดตรงนี้เนาะว่าเป็น iPad Air รุ่น สิบจุดเก้า นิ้ว การจัดส่ง สี่ถึงหก วันทำการ บริการจัดส่งฟรี แล้วก็จะมี Apple Pencil สอง ที่เพิ่มข้อความนะคะ แล้วเราก็กดต่อไป พอกดต่อไปตรงนี้ เราจะเจอโปรโมชั่นเลือก AirPods ของคุณ นี่ทุกคนจะมาอธิบายแต่ละอันนะคะ AirPods ที่เราจะได้ฟรีเลยศูนย์บาทนะคะ ก็คือเป็น AirPods พร้อมเคสชาร์จ ราคาจะ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาทเหลือศูนย์บาทเลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็น AirPods พร้อมเคสชาร์จแบบไร้สายนะคะ ก็สามารถกดเลือกตรงนี้ได้นะคะ เราก็จะเพิ่มเงินเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาท แต่ถ้าใครแบบอยากได้ AirPods Pro เลยนะคะ สามารถกดอันนี้ได้เลยนะ เราจะเพิ่มเงินแค่ สามพันสามร้อยแปด บาทเท่านั้นเอง โอเคค่ะ แต่บีมขออนุญาตเลือกศูนย์บาทนะจ๊ะ โอเค แล้วก็กดใส่ลงในถุงตรงนี้ กดใส่ลงในถุง ตอนนี้นะคะก็จะเป็นรายการของเราต่างๆ ที่พร้อมจะกดสั่งซื้อแล้ว ให้เรามาเช็ครายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์ๆของเรา เพื่อนๆจะเห็นเป็น ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาทเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเขาจะมาเป็นส่วนลดให้เราอยู่ตรงนี้เนาะ ลด ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาท เท่ากับศูนย์บาทนั่นเอง ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะ เสร็จปุ๊บ ให้เรากดชำระเงินตรงนี้ พอเรากดชำระเงินแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแบบสองแบบนะคะ แบบนี้คือคนที่มี Apple ไอ ดี อยู่แล้ว กับแบบนี้อาจจะยังไม่มี Apple ไอ ดี หรือว่าเราไม่อยากเข้า Apple ไอ ดี ของเรานะคะ คือถ้าใครมี Apple ไอ ดี เนี่ยใส่ไปเลยตรงนี้เนาะ แต่ของบีมจะมากดดำเนินต่อในฐานะแขกรับเชิญแล้วกันนะคะ ให้เรากดฉันต้องการให้จัดส่งสินค้าที่ฉันสั่งซื้อ ก็คือเขากดมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็มาใส่รหัสไปรษณีย์ตรงนี้เนาะ แล้วก็กดสมัครเข้าร่วมนะคะ ต่อไปมันก็จะขึ้นแบบนี้มาเนาะ จะส่งใน สี่ถึงหก วันทำการ อันนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดว่าจะจะส่งประมาณวันนี้นะ นี่ ก็สามอันจะปุ๊บเราก็มากดดำเนินการต่อที่อยู่สำหรับการจัดส่งกดลงไปเลย แล้วก็มาระบุชื่อนามสกุลหมายเลขถนนจังหวัดอำเภอต่างๆของเรา แล้วเราก็มาใส่อีเมลการติดต่อ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลแบบว่าเป็น iCloud นะคะ เป็น Gmail เป็นอะไรก็ได้เนาะ อันที่ที่เราแบบสะดวกที่จะรับข้อมูล แล้วก็โทรศัพท์มือถือ ให้เราใส่โทรศัพท์เราเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเอ่อ เอส เอ็ม เอส หรือว่าเป็น iMessage แจ้งเรามาทางโทรศัพท์ว่าของกำลังมาถึงแล้วนะ บริษัทได้จัดส่งแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็มากดดำเนินการต่อที่การชำระเงิน เขาก็จะบอกว่าคุณต้องการชำระเงินอย่างไรนะคะ ก็จะมีทั้งชำระแบบบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิต และการผ่อนชำระ ถ้าใครสนใจก็มากดตรงนี้เนาะ แล้วก็ใส่ข้อมูลบัตรลงไป หรือว่าใครที่จะชำระเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ ก็กดตรงนี้ได้นะคะชำระเงินที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีได้ทั้ง Tesco Lotus PayPost นะคะ Centpay และ Big C แล้วก็ True Money เนาะ ถ้าใครสะดวกนี้เราก็กดชำระเงินที่เคาน์เตอร์ หรือว่าใครสะดวกโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้ทั้งไทยพาณิชย์กรุงไทยกรุงเทพกสิกรไทยกรุงศรีเนาะ แต่ว่าบีมสะดวกที่ชำระเงินที่เคาน์เตอร์เนาะก็กดไปโอเค แล้วเราก็กดตรวจทานคำสั่งซื้อของคุณ ตรวจทานอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเราชัวร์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 แล้วนะจ๊ะ เป็นรายละเอียดการจัดส่งเป็นการชำระเงินเคาน์เตอร์นะคะ กดผิดแล้วเราก็กด คลิกทุกหลังจากนั้นนะคะแล้วก็มากดส่งคำสั่งซื้อโอเคกด อันนี้คือ ส่งจริงๆจังๆเลยไม่ได้โม้นะจ๊ะ เสร็จปุ๊บตอนนี้เขาบอกว่าการสั่งซื้อของคุณใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้นะคะบีมกดเป็นแบบชำระเงินแบบเคาน์เตอร์เนาะมันก็จะเป็นใบที่ให้สแกนแบบนี้ แล้วก็สามารถเอาหน้าจอเนี่ยไปให้เขาสแกนหรือว่าจะปริ้นก็ได้เนาะให้สแกนตรงนี้นะคะแล้วก็เตรียมเงินไป สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้เลย โอเค ให้เราเข้าไปที่อีเมลของตัวเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นอีเมลแรกที่ Apple เขาจะส่งมาให้เราคือเขาจะบอกว่าให้เราดำเนินการชำระเงิน ตามค่าสินค้านะคะแล้วก็สำหรับคนที่อาจจะลืมเซฟใบนั้นหรืออาจจะลืมปริ้นนะคะมันจะส่งมาให้ในเมลเราอีกทีก็คือตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะแล้วเราต้องชำระเงินภายในสามวันเท่านั้นนะคะไม่งั้นคำสั่งซื้อของเราจะถูกยกเลิกเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ อีเมลที่สองจาก Apple ก็คืออีเมลอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาสุ่มตรวจไหมหรือว่าตรวจทุกคนนะคะเขาก็จะบอกว่าจำเป็นต้องดำเนินการนะคะเขาก็จะตรวจสอบนะคะว่าเราเนี่ยเป็นนักศึกษาจริงๆไหมหรือว่าเราเป็นอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ของสถาบันการศึกษาจริงๆไหม เราก็เตรียมเอกสารไปค่ะอาจจะเป็นด้านหน้าบัตรประจำตัวนักศึกษาหรือว่าสำหรับเด็กหกสี่ที่เพิ่งเข้าใหม่ก็จะเป็นจดหมายตอบรับเข้าศึกษาต่อฉบับล่าสุดเนาะหรือถ้าใครเป็นอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่นะคะก็จะเป็นบัตรประจำตัวพนักงานหรือว่าหนังสือรับรองการทำงานนะคะ แล้วก็ส่งเอกสารไปตามที่อยู่นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาดูที่ส่งแล้วตรงนี้นะ อันนี้บีมก็ ส่งไป ก็คือจดหมายนี้นะคะ ก็จะเป็นจดหมายที่บีม แนบยืนยัน การเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเนาะพร้อมกับ เขียนพร้อมกับแนบเลขที่ใบสั่งซื้อของเราไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เราจะยืนยันตัวตนของเรา หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะส่งอีเมลฉบับที่สามมาถ้าขึ้นอีเมลแบบนี้นะคะแปลว่าคำสั่งซื้อของเราเนี่ยถูกอนุมัติแล้วก็กำลังจะจัดส่งแล้วก็กำลังจะส่งมาให้ที่บ้านเราตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะ Apple เขาก็จะมีการอัปเดตข้อมูลมาเรื่อยๆนะคะทั้งอีเมลแล้วก็ในโทรศัพท์นะคะที่เขาจะส่ง ข้อความมา แล้วถ้าเราอยากจะติดตามการจัดส่งนะคะว่าไปถึงไหนแล้วให้เรามากดปุ่มตรงนี้ได้เลย เขาก็จะบอกรายละเอียดของสินค้า ที่เราสั่งไปแต่ละอย่างนะคะอย่างอันนี้ก็คือเขาบอกว่าจัดส่งแล้วอันนี้บอกว่าจัดส่งแล้วนะคะ ส่วนน้อง AirPods ของเราเอ้าจัดส่งแล้วนะคะ เลิศมากเลยทุกคน คือตอนเนี้ยเราใกล้จะได้แล้วเนาะ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่ามันถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ให้มากดคำว่าติดตามการจัดส่ง โอเค กด นี่นะคะ จากประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็ตอนนี้ก็มาถึงประเทศไทยแล้ว คือแบบส่งเร็วมากๆทุกคน วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะ วันนี้วันเสาร์บิมได้ iPad แล้วทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราสามารถติดตามการจัดส่งหรือว่าสามารถติดตามน้องๆของเราผ่านทางเว็บได้เลย เราก็รอรอรอจนกว่าน้องของเราจะมานั่นเองนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการสั่งซื้อ iPad ของเรานะคะ ที่จะแถม AirPods ด้วยเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บีมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิป unboxing ตามมา ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย